ครับสวัสดีครับ ที่อาบูดาบีวันที่ 22 เมษายน 2568 วันนี้ผมมี ภารกิจทางการทูต ผมเดินทางไปที่เกาะ ซาดิยัตนะครับ ที่ สถานทูตของ Holysee การ เดินทางไปภารกิจทางการทูตครั้งนี้นะครับ เป็นเรื่องของ การที่ ไปลงนามใน สมุดแสดงความเสียใจ ซึ่ง สมเด็จพระ สันตะปาปาฟรานซิส สิ้นพระชนม์ ดังนั้น ตั้งแต่เช้า ก็วางแผนในเรื่องของ การเดินทางที่จะ ไปเกาะซาดิยัตนะครับ โดยมอบหมายให้ คนขับรถ ก็คือคุณราซูเนี่ยลองดูว่า จะ ใช้เส้นทางไหนนะครับ เพราะว่าเกาะซาดิยัตเนี่ย หากเดินทางจาก สถานทูตไทยไปก็คงประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง ไป เป็นเกาะนะฮะ ดังนั้นเราก็ หาวิธีนะฮะคุณราซูนี่ก็ เป็น คนเก่าคนแก่ ซึ่งก็ รู้เส้นทางอยู่พอสมควร แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย การที่จะ เดินทาง ไป อย่างถูกต้อง ก็ต้องมีการเช็ค เรื่องของสถานที่ต่างๆก่อนเนี่ยนะฮะเรื่องของแมป เรื่องของแผนที่ ในท้ายที่สุดก็เดินทางไปถึงแล้ว ผมตอนไปถึงเนี่ยก็มีท่านทูตอีกหนึ่งท่าน ไปลงนามนะผมก็เข้าไป กล่าวแสดงความเสียใจ กับ ท่านนันซิโอนะฮะ ทูตของ Holysee ซึ่ง ท่านก็ เป็นตัวแทนของ วาติกันใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ได้แสดงความเสียใจแล้วก็ ลงนาม ในสมุดแสดงความเสียใจ ทีนี้ ก็จะมีพิธีมาส ซึ่งท่านก็ได้สอบถามว่าจะมี ผู้แทนของสถานทูตไปหรือไม่ผมก็ได้เรียนท่านไปว่ามีครับจะมีผู้แทนไปร่วมนะครับ เรื่องของการ ทำหน้าที่ทางการทูตแบบนี้ มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งภารกิจทางการทูตเนี่ย เป็นภารกิจที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับ บุคคลที่เป็น เอกอัครราชทูต คือ ผมชอบพูด แบบกึ่งๆติดตลกว่า ภารกิจในเรื่องของการทำให้ธงชาติ ปลิวไสวเนี่ย เราต้อง ไม่ขาดตัวผมเองเนี่ยผมก็ ทุกครั้งเลยนะฮะหากเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของรัฐพิธี ในประเทศที่ผมไปประจำการ หรือ หากเป็นงาน ของประเทศอื่นๆเป็นงานวันชาติของประเทศอื่นๆหรือเป็นงานที่สำคัญเนี่ย ตัวผมเอง ผมไปตลอดนะครับเว้นแต่ผม ไม่อยู่ใน ประเทศ หรือติดภารกิจที่ไม่สามารถที่จะ ไปได้จริงๆนะนอกนั้นเนี่ยผมจะไปเองตลอดผมถือว่าเป็น หน้าที่ที่สำคัญ ของเอกอัครราชทูตนะครับ ซึ่งการที่ผม มี ประสบการณ์ของการเป็นทูตมาถึง2ประเทศเนี่ย เรื่องของพิธีการ ก็ เรียกว่า มีความรู้พอสมควรนะฮะเรียกว่า ได้เรียนรู้มาเป็นลำดับ อย่างการ ลงนามในสมุด แสดงความเสียใจ ก็ทำมาเยอะนะฮะ หรือในอดีต ในตอนที่ไปยื่นพระราชสารเนี่ย ก็ ตอนสมัยอยู่เปรูก็ทำเยอะดังนั้น สำหรับผมเรื่องถ้อยคำ ที่เหมาะสมเนี่ยผมก็ พอนึกออกนะฮะในฐานะ ของคนที่ ดูแลงานด้านนี้ มาพอสมควรเนี่ยก็ ถือว่า ทำได้ ค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพนะฮะ เสร็จจากเรื่องของการ ลงนามใน สมุดแสดงความเสียใจแล้วก็กลับมา ทำงานในออฟฟิศนะครับการทำงานในออฟฟิศก็เป็นภารกิจที่สำคัญมีเรื่องต่างๆมากมายทั้งเรื่องของการบริหารบุคคลเรื่องของการบริหารสถานที่เรื่องของการบริหารงาน การบริหารงานก็มีในเรื่องของงานด้านกงสุลซึ่งมี2แบบก็คือเรื่องแรกก็คือคนต่างชาติติดต่อประสานเรามาในเรื่องของการขอ วีซ่านะครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องของ การที่ คนไทยนะคนไทยมาขอ ให้สถานทูต ดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจดทะเบียน คนเกิด คนตายใบมรณบัตรเนี่ยนะฮะ เรื่องของ การจดทะเบียนสมรสการจดทะเบียนหย่า เรื่องของการทำหนังสือเดินทางเรื่องของการออกใบ รับรองประเภทต่างๆเนี่ยเราก็ทำตรงนี้มา อยู่ตลอดนะครับก็ถือว่า งานภารกิจตรงนี้ มีมาก แล้ว การที่คนจะมาเป็น เอกอัครราชทูตก็ต้องไต่เต้ากันมา ผ่านมาหลายงาน งานการทูตเนี่ยเป็นงานที่ต้อง สะสม คือ ผมก็เจอท่านทูตหลายท่านที่เป็นท่านทูตที่ ได้รับการแต่งตั้งมาทางการเมืองบางประเทศ มีระบบที่ท่านทูตมาจากทางการเมืองนะครับ แต่ว่าท่านก็จะมีความ รู้ ที่ ในการทำงานท่านก็จะรู้ว่า เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของทางเทคนิคเนี่ย ก็ต้องพึ่งพาคนที่มาจาก กระทรวงการต่างประเทศหลายท่านก็ ค่อนข้างจะถ่อมตัวบอกว่า ผมไม่ได้เป็นนักการทูตมาก่อนดังนั้น ผมต้องขอความรู้จากท่าน ในเรื่อง ทางการทูต หรือเรื่องของการเจรจาทำนองเนี่ยท่านก็ถ่อมตัวนะครับนั่นก็เป็นวิถีที่ พวกเราชาวนักการทูตเนี่ย เผชิญอยู่ นะครับ การที่ ผมได้มีโอกาสเป็นทูตหลายประเทศเนี่ย ผมก็ได้ แลกเปลี่ยนสนทนากันเราก็ได้ประสบการณ์เหมือนกันว่าบางประเทศ มีระบบที่ว่า แม้แต่เป็นทูตแล้วไปอยู่ประเทศอื่นก็อาจจะไม่ได้เป็นทูตอะไรเงี้ยด้วยเหตุที่ เขาอาจจะ มองในเชิงของ ฟังก์ชันอย่างเช่นว่าเขามองว่าเป็นเรื่องของ Head of Mission ซึ่งเขาอาจจะมี category ที่ ละเอียดลงไปนะฮะอาจจะเป็นทูตกงสุลใหญ่อะไรก็อาจจะมีความเท่ากันในมุมของเขาในบางประเทศ ส่วนบางประเทศก็จะมีความ จำแนกในลักษณะที่ว่า หากเป็นท่านทูตแล้วก็ ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดทางการทูต ดังนั้นเมื่อเป็นท่านทูตแล้วก็จะ ไม่ไปดำรงตำแหน่งอื่นเนี่ยนะฮะก็มีหลายประเทศอย่างกรณีของประเทศไทยนะฮะเราก็ ใช้หลักการนี้แล้วก็หลายประเทศทีเดียวนะที่ ใช้หลักการนี้ก็ถือว่า มีความหลากหลายบางครั้งก็ เจอเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้อง เดินทางไปรับหน้าที่ในที่อื่นนะครับก็ถามว่าไปรับในตำแหน่งอะไรก็บอกอ๋อเป็นกงสุลใหญ่เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ เราก็เรียนรู้ ซึ่งกันและกันนะฮะแล้วบางครั้งเวลาย้ายไปแล้วเราก็ มีความผูกพัน เป็นเพื่อนฝูงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ก็ ติดต่อ ยังมี LINE กรุ๊ปกันยังมี WhatsApp กรุ๊ปกัน พูดคุยกันเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนสมัยที่ อยู่ด้วยกันในประเทศก่อนนู้นนะครับบางท่านก็ ไปเยี่ยมผมที่เมืองไทยบ้างรู้ว่าผม จะลาพักร้อนไปก็ไปเยี่ยมที่เมืองไทยนะ ผมก็พาไปเที่ยวพาไปทานข้าว หลากหลายทีเดียวเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ทางการทูตนะครับ สำหรับคำแนะนำก็คือว่า ผมคิดว่านักการทูตไทยเนี่ย เป็นนักการทูตที่เปิดกว้างนะครับ ผมเองผมก็มีความเปิดกว้างหลายท่านก็ มีความ อบอุ่นในการที่จะ พูดคุยนะฮะก็รู้ว่า หากพูดคุยมาก็ยินดีนะฮะไม่ว่าจะรูปแบบใดๆก็มีหลากหลายทีเดียว ในโซเชียลมีเดียก็ติดต่อผมมาเยอะทีเดียวหรือว่าทางอื่นๆก็ติดต่อผมมาเยอะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ก็ดีใจนะฮะดีใจที่มารับตำแหน่งและได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับสวัสดีครับ